ตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เอนคิดู หลังจากที่ทุกอย่างถูกย้ายเข้าไปในห้องเก็บวัตถุดิบเรียบร้อยแล้ว เฮเฟสตัสก็นำรายชื่อของทั้งหมดมาวางให้วาน ซึ่งทำเอาเขาช็อกไปเลย นอกจากรายชื่อวัตถุดิบทุกชนิดแล้ว มันยังระบุจำนวน น้ำหนัก และราคาเอาไว้ด้วย ถึงวานจะเห็นว่ามันมากพอสมควร แต่มูลค่ารวม สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสามล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบสอง วาลิตนั้น ก็ไม่ใช่ตัวเลขที่ใครจะได้เห็นกันบ่อยๆ พอนับตัวเลขได้สิบหลัก เขาก็มองไปที่เฮเฟสตัสด้วยความกังวลเล็กน้อย เฮเฟสตัสพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ไม่ต้องกังวลเรื่องราคาหรืออะไรหรอกนะ นี่เป็นแค่ส่วนเล็กๆในทรัพย์สินจริงของฉันเท่านั้น ถ้าอยากจะตอบแทนจริงๆแล้วก็ตั้งใจทำงานให้มันมากกว่านี้หน่อย วานไม่กล้าขัดคำพูดของเธอจึงพยายามรับมันไว้แต่โดยดี เขาไม่อาจจะปฏิเสธได้ว่านี่คือสิ่งจำเป็นหากเขาต้องการสร้างไอเทมในอนาคต หนึ่งในค่าใช้จ่ายที่หนักหน่วงที่สุดสำหรับเขาก็คือการจัดหาวัตถุดิบนี่แหละ เขาไม่มีสิทธิ์ในการว่าจ้างคนให้มาหาของให้ ดังนั้นเขาจะต้องซื้อทุกอย่างจากศูนย์กระจายสินค้าของเฮเฟสตัสแฟมิเลีย หลังจากที่ทุกคนออกไปหมดแล้ว เฮเฟสตัสก็ให้กุญแจกับวาน ซึ่งจะเป็นการเปิดใช้งานข่ายป้องกัน วานรวมถึงใครก็ตามที่เขาอนุญาต จะสามารถเข้ามาในพื้นที่จัดเก็บวัตถุดิบได้ วานรู้สึกขอบคุณเป็นอย่างมาก เพราะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะขนวัตถุดิบมากมายขนาดนี้โดยที่ไม่มีคนเห็น เขาคาดว่าคงจะได้เจอกับกองทัพโจรย่องเบาในอีกไม่ช้าแน่ หากไม่ได้วางข่ายป้องกันเอาไว้ก่อน เขานึกสงสัยเหมือนกันว่าทำไมทุกคนถึงไม่นำของดีแบบนี้ออกมาใช้ในทุกครัวเรือน แต่ก็คงอีกสักพักกว่าที่วานจะได้รู้ความจริงว่าการตั้งข่ายป้องกันนั้นมีมูลค่าสูงถึง เก้าร้อย ล้านวาลิต เมื่อทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว เฮเฟสตัสก็เตรียมตัวกลับไปทำงานต่อ เธอมีงานต้องทำอีกมาก รวมไปถึงเรื่องอื่นที่ต้องไปสะสาง แต่ก่อนที่เธอจะได้กลับออกไป วานก็เข้ามาหยุดเธอเอาไว้ก่อน วานดึงตัวเธอเข้ามากอดและจูบเธออย่างรุนแรงก่อนที่เธอจะทันได้ปริปาก เขารู้สึกซาบซึ้งมากสำหรับทุกอย่างที่เฮเฟสตัสทำไป และมันก็ทำให้วานรู้สึกเศร้าที่เห็นเธอกำลังจะจากไป โดยที่ไม่คิดจะรอฟังคำขอบคุณของเขา เฮเฟสตัสอยากจะดิ้นหนีแต่หลังจากคืนที่ผ่านมา ซึ่งยังทำให้สมองคลุมเครืออยู่ เธอก็ไม่สามารถรวบรวมพลังใจเพื่อต่อต้านการโอบกอดของวานได้ ถึงจะไม่ได้ใช้หัตถ์แห่งนวาน่า แต่แค่สัมผัสธรรมดาของเขา ก็ทำให้ร่างกายของเธอรู้สึกอบอุ่น แถมยังมัวเมาไปกับรสจูบอันน่าหลงใหลอีกด้วย เฮเฟสตัสเอาแขนไปโอบกอดเด็กหนุ่มขณะที่เธอค้นหาความสุขจากริมฝีปากของคนที่อยู่ตรงหน้าอย่างแนบแน่น จนกระทั่งมืออันซุกซนของวานเดินทางไปถึงบั้นท้ายอันเต่งตึง เฮเฟสตัสจึงตื่นขึ้นจากมนต์สะกดและรีบถอยห่างออกไป เธอมองเขาแบบเคืองๆด้วยใบหน้าที่แดงแจ๋และเริ่มส่งเสียงโวยวาย ทำไมนายชอบไปจับตรงนั้นอยู่เรื่อยเลยนะ วานดูเศร้าลงเล็กน้อยจากการที่เธอถอยออกไปขณะเอียงศีรษะและเริ่มไตร่ตรองคำถามนั้นอย่างจริงจัง ยิ่งปล่อยไว้นานเฮเฟสตัสก็เหมือนจะโกรธหนักกว่าเดิม ในขณะที่ใบหน้าไร้เดียงสาและครุ่นคิดของวานนั้น ไม่ได้ช่วยให้อารมณ์ของเทพธิดาดีขึ้นมาเลย โชคดีที่ก่อนที่ความโกรธของเธอจะเปลี่ยนมาเป็นลงไม้ลงมือ วานก็พูดขึ้นมาอย่างจริงจังมาก ฉันว่ามันให้สัมผัสที่ดีมากเลยนะ มันแน่นมากแต่ก็ยังนุ่มนิ่มพอที่มือจะฝังลงไปได้ แถมแค่ไปจับตรงนั้นนิดหน่อยก็อุ้มเธอขึ้นมาได้ด้วยประโยชน์เหลือเฟือ คำพูดที่จริงจังและซื่อๆของวานนั้นทำให้จิตใจของเฮเฟสตัสว่างเปล่าไปครู่หนึ่ง ก่อนที่เธอจะทวนสิ่งที่ได้ยินซ้ำอีกครั้งในใจ เธอไม่รู้ว่าควรจะดีใจหรืออัดเด็กหนุ่มที่อยู่ตรงหน้านี้ดี แต่ร่างกายเหมือนจะรู้สึกดีใจก่อนที่มันจะมาขออนุญาตเธอเสียอีก เธอรู้สึกถึงความหวานในทรวงอก ซึ่งทำให้สมองของเธอมืดมัวในที่สุด เฮเฟสตัสก็ถอนหายใจก่อนจะเข้ามาใกล้และสวมกอดวานอีกครั้ง เธอรู้ว่าเขากำลังชมอยู่ แต่คำตอบที่จริงจังทำให้เธอรู้สึกภูมิใจมากขึ้นในฐานะผู้หญิงคนหนึ่ง วานเอามือมาโอบเอวบางขณะที่เฮเฟสตัสกอดเขาเอาไว้ เขาดีใจที่เธอดูอารมณ์ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้ว แต่คำพูดต่อไปนั้นทำให้เขารู้สึกดีขึ้นไปอีก เฮเฟสตัสเอนเข้ามาแนบตัวกับวานและกระซิบใส่หูของเขาเบาๆ งั้นก็จับมันไว้และห้ามปล่อยเด็ดขาดเลยนะ เข้าใจไหม พยายามเข้าล่ะ เพราะฉันจะมารอนายตลอดไม่ได้หรอกนะ พอได้ไฟเขียวจากเธอแล้ว วานก็คว้าบั้นท้ายของเฮเฟสตัสเอาไว้อย่างแนบแน่น และเริ่มทำตามที่พูดไปก่อนหน้านี้ ขณะยกเธอขึ้นมาจากพื้นเล็กน้อย นอกจากเฮเฟสตัสสูงกว่าเขาอยู่บ้าง วานจึงต้องยกเธอขึ้นมาแนบลำตัว แล้วทำให้หน้าอกของเธอสัมผัสกับปลายคางของเขา เฮเฟสตัสปล่อยเสียงครางนิดๆก่อนจะจูบหน้าผากของวาน แม้จะรู้สึกแปลกๆที่มีเด็กหนุ่มมายกตัวเธอขึ้น แต่เฮเฟสตัสก็รู้สึกมีความสุขอยู่บ้าง กับการกระทำที่ดูหวงแหนของเขา เธอยังตัดสินใจที่จะเริ่มออกกำลังกายเพื่อพัฒนาช่วงล่างให้ดูดียิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วย ในที่สุดเฮเฟสตัสก็หลบหนีออกจากเงื้อมือของวานได้สำเร็จ ขณะที่เขาเดินออกไปส่งเธอตรงถนนเส้นหลักก่อนจะแยกจากกัน วานพยายามจูบเธออีกครั้งในที่สาธารณะ แต่เฮเฟสตัสก็เริ่มถอยหนี ราวกับกวางที่ไหวตัวจากนักล่าได้ทัน ตาของวานตามเธอไปติดๆและสังเกตเห็นเรียวขางามที่ช่วยเสริมสะโพกให้ดูดียิ่งขึ้น บวกกับกางเกงรัดรูปที่เธอชอบใส่อยู่เสมอ วานยังสงสัยว่าเฮเฟสตัสชอบใส่มันมากจริงๆ หรือแค่อยากจะโชว์ให้เขาดูกันแน่นะ แต่ไม่ว่าจะยังไงเขาก็รู้สึกประทับใจทุกครั้งที่เห็นภาพนี้ และอยากกอดเธออีกครั้งเหลือเกิน หลังจากที่เธอเดินหายไปแล้ว วานก็มุ่งหน้ากลับเข้าไปในบ้านเพื่อเริ่มทำงาน เขามีวัตถุดิบมากมายบนชั้นวาง ซึ่งเฮเฟสตัสเตรียมไว้แล้วก่อนที่เธอจะขนมาเพิ่มจากรอบเมื่อกี้นี้ซะอีก เพราะที่นี่เคยเป็นบ้านพักส่วนตัวของเธอ มันจึงเต็มไปด้วยไอเทมระดับกลางและระดับสูงอยู่หลายอย่าง รวมไปถึงเครื่องมืออีกมากมาย วานรู้สึกซาบซึ้งมากเพราะพวกมันมีราคาหลายร้อยล้านวาลิส นานูเองก็อยู่ในนี้ด้วย และวานสั่งให้เธอจัดเตรียมสิ่งต่างๆ ในขณะที่เขาเข้าไปตรวจสอบข้อมูลในระบบสักพัก ถึงจะมองไปที่การแจ้งเตือนเป็นบางครั้ง แต่เขาก็ไม่ได้มาดูมันอย่างละเอียด โดยเฉพาะช่วงที่กำลังสนใจกับเฮเฟสตัส หลังจากที่คุยกับโลกิเสร็จ ภารกิจสำเร็จ ภารกิจสร้างพันธมิตร ทำเพิ่มได้ ระดับ A วงเล็บ I ขีด S S S เป้าหมายโน้มน้าวเทพ เทพธิดา เพื่อสร้างพันธมิตรระหว่างแฟมิเลีย จำนวนพันธมิตรในปัจจุบัน หนึ่ง รางวัล หนึ่งหมื่น โอ พี คูณระดับของแฟมิเลีย ระดับความสำเร็จในปัจจุบัน S หนึ่งแสน พี พี ระดับความสำเร็จของภารกิจนั้นขึ้นอยู่กับจำนวนพันธมิตรทั้งหมด รางวัลจากเกรด สี่หมื่น โอ พี ธงรบบัญชาการ ธงรบบัญชาการระดับพิเศษ การใช้งาน ปรับปรุงค่าสถานะของพันธมิตรทั้งหมดเป็นจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในพื้นที่ใกล้เคียงเป็นเวลา สิบ นาที เมื่อติดตั้งแล้วธงรบจะไม่สามารถถูกทำลายหรือถูกเคลื่อนย้ายได้ จากรางวัลภารกิจตอนนี้วานมี โอ พี ทั้งหมด เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพันสามร้อยเก้า แต้ม ซึ่งขาดอีกเพียง หนึ่งพันหกร้อยเอ็ด แต้มก็จะสำเร็จภารกิจหนึ่งแล้ว นอกจากนี้ยังมีเรื่องค่าความชื่นชอบของโลกิเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบ แต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่วานต้องกังวลในตอนนี้ ตอนนี้วานใกล้จะสำเร็จภารกิจเต็มที่แล้ว เขาจึงทำสิ่งที่เขาไม่เคยทำมาก่อน เขาหยิบแท่งโลหะอดามันไทต์ขึ้นมาถือเล่น ก่อนจะแปลงมันผ่านระบบและได้รับ โอ พี กลับมา สองพัน โอ พี เขาไม่เคยคิดจะใช้วัตถุดิบหรือไอเทมใดๆที่ได้รับจากซึบุกิมาทำการเปลี่ยนแปลงกับระบบมาก่อน เพราะแม้ว่าเธอจะปล่อยให้เขาใช้มันได้เต็มที่ แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ใช่ของของเขา ตอนนี้เฮเฟสตัสมอบมันให้กับเขาโดยตรง เขาจึงคิดว่าการใช้พวกมันแลกเป็นแต้ม น่าจะส่งผลดีกับทุกฝ่ายในระยะยาว แม้ว่าแท่งโลหะจะมีมูลค่าหลายล้านวาลิส แต่วานก็ต้องการที่จะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จโดยเร็วที่สุด เพื่อที่เขาจะได้กลับมาใช้ระบบร้านค้าอีกครั้ง วานถอนหายใจก่อนจะแลกเปลี่ยน โอ พี หนึ่งล้านแต้มกับระบบเพื่อจบภารกิจ เขาได้เจอกับอะไรมากมายในระหว่างที่ทำภารกิจ และหากย้อนเวลากลับไปได้ก็คงจะทำแบบเดิม หากไม่ได้เข้าดันเจี้ยนในวันนั้น เขาก็จะไม่ได้สู้กับโกไลแอด และไม่ได้เข้าร่วมกับโลกิแฟมิเลียเพื่อผ่านพบคนที่รักทั้งสอง แม้ว่าจะเป็นภารกิจที่สาหัสเอาการ แต่วานก็อดไม่ได้ที่จะส่งคำขอบคุณแบบเงียบๆให้กับเดอะพาร์ท หลังจากนั้นเขาก็ดูการแจ้งเตือนในหัวของเขาด้วยความคาดหวังและความตื่นเต้นเล็กน้อย ภารกิจสำเร็จ ภารกิจการกำเนิดของผู้เป็นตำนานระดับ เอส เอส เกรดความสำเร็จ เอส เอส เวลาที่เหลือ สามร้อยสิบเจ็ด วัน เก้า ชั่วโมง สี่สิบสาม นาที รางวัลปลดล็อกระบบกาชา เอ็นคิดู เอส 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 หมุนกาชาฟรี พรีเมียม สิบบวกหนึ่ง ครั้ง ค่ากรรม หนึ่งพัน แต้ม รางวัลจากเกรด คูปองส่วนลดกาชา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งแสน โอ พี เอนคิดู ระดับ เอส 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 ช่อง ศูนย์ พลังโจมตี หนึ่งร้อย พลังโจมตีเวท ศูนย์ คุณสมบัติไม่สามารถทำลายได้ เจาะทะลวง ธาตุศักดิ์สิทธิ์ ปิดผลึก ธาตุศักดิ์สิทธิ์ พันธวิญญาณ ว่านเมสัน โซ่เวทมนต์ที่ถูกสร้างขึ้นบนสวรรค์เพื่อใช้จองจำเหล่าทวยเทพ หอกที่ปลายโซ่สามารถแทงทะลุได้ทุกอย่าง ขณะที่ตัวโซ่สามารถกักขังทุกอย่างได้ ยิ่งพลังศักดิ์สิทธิ์ของเป้าหมายแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ พลังในการจองจำก็จะยิ่งรุนแรงตามไปด้วย คูปองส่วนลดกาชา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ระดับพิเศษ การใช้งาน ลดข้อกำหนดในการใช้กาชาระดับพรีเมียมลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วานรู้สึกทึ่งๆกับอาวุธสุ่มที่เขาได้รับจากการทำภารกิจมาก แม้พลังโจมตีของมันจะดูค่อนข้างต่ำ แต่ตรงคุณสมบัติระบุไว้อย่างชัดเจนว่ามันสามารถทะลุผ่านได้ทุกอย่าง วานไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากเขาเจาะผ่านมอนสเตอร์ขนาดใหญ่ ด้วยไอเทมที่มีค่าพลังโจมตีเพียงหนึ่งร้อยแต้ม ซึ่งเป็นความคิดที่ดูพิลึกดี แต่คุณสมบัติที่น่าประหลาดใจที่สุดก็คือ ความสามารถในการผนึกทวยเทพหรือผู้มีพลังศักดิ์สิทธิ์ เนื่องจากโลกที่อยู่ตอนนี้นั้นเต็มไปด้วยเทพ วานจึงรู้สึกหวาดกลัวกับความคิดที่จะใช้อาวุธนี้ในทางที่ผิด เพราะรู้สึกสนใจในรูปร่างของมัน วานจึงลองสวมใส่เอนคิดูและแปลกใจ เมื่อพบว่าเขาไม่สามารถทำแบบนั้นได้ หลังจากสอบถามพี่สาว เธอก็บอกว่า เนื่องจากไอเทมชิ้นนี้มีพันธวิญญาณกับวาน เขาแค่ต้องใช้มันเหมือนไอเทมปกติ แล้วมันก็จะไปผูกติดกับดวงวิญญาณของเขา เขาทำตามคำแนะนำของเธอและเริ่มใช้เอนคิดู พร้อมกับรู้สึกว่าภายในร่างกายของเขาถูกเติมเต็มไปด้วยโซ่ทองคำอันไร้ที่สิ้นสุด แม้ว่าพวกมันจะยังไม่ออกมาให้เห็น แต่ถ้าเพ่งจิตเข้าไปข้างใน เขาก็สามารถรู้สึกถึงสัมผัสและตัวตนของเอนคิดูได้อย่างชัดเจน สำหรับวานนั้นมันเป็นสัมผัสที่แปลกประหลาดมาก แต่เขาก็รู้สึกเหมือนว่าโซ่เหล่านี้มีพลังที่ไร้ขีดจำกัดแอบแฝงอยู่ ตอนนี้เอนคิดูได้เข้ามาอยู่ในร่างกายของเขาแล้ว วานจึงลองเรียกมันออกมาและรู้สึกแปลกๆ ราวกับมีเลือดจำนวนมากไหลออกมาจากฝ่ามืออย่างรวดเร็ว จากศูนย์กลางฝ่ามือของเขา ปรากฏเป็นแสงสีทองส่องประกายงดงาม ตามมาด้วยหัวหอกแหลมคมที่ค่อยๆโผล่ออกมา วานรู้สึกว่าพลังงานถูกดูดออกไปนิดหน่อย แต่เขาก็ยังตั้งจิตเพื่อดึงโซ่ออกมาเรื่อยๆ และเห็นว่ามันมีสีทองเช่นเดียวกับตัวหอก นานูสังเกตเห็นแสงสีทองที่ส่องประกาย แต่ก็รู้ดีว่ามันไม่ใช่โครงการอะไรของเธอ ที่จะไปไถ่ถามนายท่านว่าท่านกำลังทำอะไรอยู่ เธอยังคงเตรียมวัตถุดิบตามที่ถูกสั่งต่อไป แต่ก็ยังมองดูเป็นระยะระยะ และเห็นว่ามีโซ่สีทองงดงามโผล่ออกมาจากมือของวาน ชนเผ่าทางใต้นั้นเคารพบูชาดวงอาทิตย์ และนานูเองก็รู้สึกตราตรึงกับแสงที่กำลังเปล่งออกมามาก เธอรู้สึกว่ามันดูสูงส่งกว่าแสงต่างๆบนฟากฟ้าที่ตนเคยสวดภาวนาให้เสียอีก มันเกือบจะดูขลังและศักดิ์สิทธิ์กว่าวัตถุศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดที่เธอเคยเห็นมาเลย วานอยากรู้คุณสมบัติในการเจาะทะลวงธาตุศักดิ์สิทธิ์ดังนั้น เขาจึงคว้าแท่งโลหะอารามันไทขึ้นมา และลองเอาส่วนปลายหอกไปแทงใส่ดู ทันทีที่พวกมันสัมผัสกันนั้นดูเหมือนว่ามีแรงต้านเล็กน้อย แต่หลังจากผ่านไปสามวินาทีตัวหอกก็ทะลุผ่านออกไปได้อย่างง่ายดาย วานสามารถยืนยันได้แล้วว่าเอนคิดูสามารถเจาะผ่านอะไรก็ได้ แต่อาจจะต้องใช้เวลาอยู่บ้างก่อนที่มันจะทำงาน เขาตัดสินใจว่าจะทำการทดสอบเพิ่มเติมในอนาคต และเริ่มอยากทดสอบคุณสมบัติการผนึกธาตุศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาแทน วานไม่ชอบความคิดที่จะผูกมัดคุมขังหรือปิดผนึกอะไรเท่าไหร่เลย แต่มันก็ไม่อาจหยุดยั้งความสงสัยของเขาได้ หากถึงจังหวะที่เขาต้องการใช้มันจริงๆ แต่กลับทำไม่ได้ นั่นอาจจะหมายถึงเขากำลังเอาชีวิตของตัวเอง รวมไปถึงคนอื่นๆ มาเสี่ยงด้วย หลังจากลังเลไปพักหนึ่งเขาก็ออกคำสั่งทางจิต และเฝ้ารอภายใต้ความรู้สึกที่ไม่สบายใจ จากนั้นไม่นานก็ได้ยินเสียงเคาะประตูก่อนที่อนูบิสจะเดินเข้ามาด้วยสีหน้าแปลกๆ เมื่อดวงตาของเธอจับจ้องไปที่ห่วงโซ่สีทองในมือของวาน เธอก็อดไม่ได้ที่จะถามขึ้น นายท่านโซ่งดงามนั่นคืออะไรงั้นเหรอคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง สวัสดีครับ